เลียมแฮร์ริสันโพสต์เย้ยหลังจากที่เมดี้ซาตูท้าบวกในกติกาไหนก็ได้ คือก่อนหน้านี้นะครับเมดี้ซาตูหัวหน้าค่ายวีน่ามวยไทยประกาศบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยอยากจะกลับมาชกอีกสักครั้งหนึ่งนะครับในวัย สี่สิบสอง ปี แล้วก็มีการท้าทายไปถึงเจ้าเลียมแฮร์ริสันนะครับที่ก็เพิ่งประกาศแขวนนวมไปแล้วนะว่าอยากจะเจอกับเจ้าเลียมแฮร์ริสันนะครับอีกสักครั้งหนึ่งในกติกาไหนก็ได้นะไม่ว่าจะเป็นคิกบ็อกซิ่งมวยไทยหรือว่ามวยสากลนะครับหลังจากนั้นเลียมแฮร์ริสันก็มีการมาโพสต์ Facebook ส่วนตัวนะครับซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่แสบมากๆนะเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยได้นำคลิปที่ทั้งคู่เคยชกกันมานะครับในกติกามวยไทยนี่แหละเลียมแฮร์ริสันกับเมดี้ซาตูเนี่ยเคยชกกันมาแล้ว แล้วครั้งนั้นเนี่ยเป็นฝั่งของทางเลียมแฮร์ริสันนะครับที่ใช้ลูกเก่งก็คือลูกเตะขาเจาะยางเนี่ยหวดเมดี้ซาตูก็คือเอาคลิปมาล้อเลียนเมดี้ซาตูนะครับที่ประกาศท้าทายเจ้าตัวพร้อมกับแคปชั่นนะครับว่าซาตูเนี่ยลืมหรือเปล่าว่าเมื่อประมาณเกือบสิบปีก่อนเนี่ยเคยโดนเลียมแฮร์ริสันเนี่ยกดมาแล้วการที่เมดี้ซาตูเนี่ยออกมาท้าทายแบบนี้มันยิ่งดูแบบตลกมากๆสำหรับเลียมแฮร์ริสันนะแต่ถ้าเกิดผู้รับเหมารายใดกำลังหาวัสดุก่อสร้างคุณภาพดีสวัสดีโฮมมาร์ทมีให้อย่างครบครันไม่ว่าจะเป็นเสาเข็มหกเหลี่ยมเสาเข็มตัวไอบ่อพักแผ่นพื้นรับน้ำหนักที่สนใจสามารถติดต่อตามช่องทางที่ผมขึ้นให้ได้นี้เลยนะครับก็นี่แหละครับถือว่าเป็นอีกสีสันในวงการมวยนะแล้วถ้าเกิดคู่นี้ได้เจอกันจริงแฟนมวยคิดว่าเจอกันในกติกาไหนดีแล้วใครนะครับจะเป็นฝ่ายชนะเจ้าเลียมแฮร์ริสันเนี่ยจะเป็นฝ่ายย้ำแค้นหรือเปล่าหรือเมดี้ซาตูจะแก้แค้นได้นะครับคิดเห็นยังไงนะครับลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะ